หืม อยากได้แมวราคาเบาๆ งบหลักพันพอมีไหมคะ
ได้เลยจัดให้ตัวนี้เลยค่ะ สินสอดเบาๆหลักพันไปเลย น้องสายพันธุ์ Exotic Long Hair ขนยาวนะ เฉดสี Color Point หรือเรียกอย่างหนึ่งว่าสี Himalayan น้องคนนี้เฉดสีย่อยสี Lynx Point นะคะ คือใน point เขาเนี่ยจะมีลายเสืออยู่ด้วยเท่มากๆเลย สินสอดเบาๆจัดให้ตามคำขอ แปดห้าศูนย์ศูนย์ โอ้โห ถูกมากๆเลย ได้อะไรบ้าง หนึ่ง ตรวจเลือดคัดกรองโรคเอดส์แมวและก็ลิวคีเมียมีใบรับรองผล สอง แมวของเราทุกตัวปลอดเชื้อรานะคะ ก่อนส่งมอบเราจะทำการส่องไฟเพื่อดูเชื้อราให้นะคะ สาม ทำวัคซีนไข้หัดหวัดแมวให้หนึ่งเข็ม สี่ ถ่ายพยาธิ ห้า หยดเลฟวอลูชั่นป้องกันเห็บหมัดพยาธิหนอนหัวใจและก็ไลในหู หก แถมอาหารที่น้องทานให้ครึ่งกิโล เจ็ด รับประกันสุขภาพ เจ็ด วัน แปด มีตะกร้าให้นะคะในวันส่งมอบ ถ้าลูกค้าต้องการใบเพชรดีกรีทำให้ได้นะ มีค่าใช้จ่ายเพิ่ม เราอยู่นครปฐมถ้าไม่สะดวกมารับน้องเองมีบริการส่งได้ทั่วประเทศเลย สอบถามค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม กำหนดรับแมว สี่ถึงสิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถ้าเพื่อนๆเห็นคลิปนี้แล้วอยากได้น้องสินสอดน่ารักน่ารักแบบนี้ แอดไลน์มาคุยกันนะที่ ไอ ดี Line แอท ไซ เค ไอ เอส ซี เอ ที อย่าลืมเติมแอดข้างหน้าด้วยนะ